เราจะได้ค่า Cronbach Alpha มาจุด716 เกณฑ์ทั่วไปก็คือจุด7ขึ้นไปถือว่าได้แล้วนะ สวัสดีครับ รายการ Easy Statistic นะครับ สถิติ ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วนะครับสำหรับ EP ในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง Cronbach Alpha ครับ หรือจะเรียกว่าอยู่ในเรื่องของ Reliability นะครับ การทดสอบความเชื่อมั่นนะครับ เราจะเน้นที่ตัวโปรแกรมเป็นหลักไว้ก่อนนะ และเดี๋ยวจะเสริมเรื่องการแปลผลเรื่องของความหมายนะครับ มาดูที่ข้อมูลในโปรแกรมเลยครับ SPSS นะครับ เมื่อเรามีข้อมูลมาแล้วคำถามแรกก่อนว่าเราจะเอาข้อมูลตรงไหน นำมาใช้หา Cronbach Alpha นะครับ คำถามนี้มักจะถูกถามกันเสมอ คำตอบง่ายๆก็คือคำถามที่เป็นทัศนคติ หรือเกี่ยวกับเรื่องความคิดเห็นนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่เห็นบนคลิปนี้นะครับ ในหน้าจอนี้นะครับ ก็คือผมเอาตัวอย่างที่เป็น Product 1 ถึง Product 7 นะครับ ก็คือ Product 1 ถึง 7 เนี่ย เป็นคำถามเรื่องความคิดเห็นว่าคิดเห็นต่อ Product อย่างไรบ้าง มี 7 ข้อ เพราะฉะนั้นเราจะทำการหา reliability ของ Product ทั้ง 7 ข้อนี้ เพื่อให้ออกค่า Cronbach Alpha นะครับทำให้รู้ว่ามีค่าความเชื่อมั่นเท่าไหร่นะครับ ก็คือ 7 ตัวนี้ นะ โอเค เราไปที่ Analyze แล้วก็มา Scale แล้วก็มา Reliability ทวนอีกรอบนะครับ Analyze Scale แล้วก็ Reliability นะครับปึ๊บ เมื่อเราได้หน้าต่างตรงนี้มาแล้ว นะ เราก็ไปหาตัวแปรที่เรา จะเลือกเข้ามาทดสอบก็คือ Product 1 ถึง 7 อันนี้นะครับ คลิกเข้ามาเลย แล้วก็เลือก Statistic เสริมนิดหนึ่ง ตัวเสริม Option เสริมนี้เอาอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็คือตัวนี้ Scale if item delete นะครับ แล้วก็กด continue หลังจากนั้นก็โอเคได้เลย เราก็จะมี เท่าไหร่ปุ๊บ นี่ตัวนี้ เราจะได้ค่า Cronbach Alpha มาจุด716 เกณฑ์ทั่วไปก็คือจุด7ขึ้นไปถือว่าได้แล้วนะครับ และทีนี้ตัวนี้คือ option เสริมที่เราเลือกไปเมื่อกี้ หัวข้อนี้ครับ Cronbach Alpha if item delete ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวบอกว่า ถ้า ตัวแปรไหนมีค่า นี้ เยอะกว่าค่า Cronbach Alpha ตรงนี้ แสดงว่าตัวแปรนั้น ควรถูกตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นจากข้อมูลตรงนี้จะเห็นว่า Product 2 นะครับ ที่มีค่า Cronbach Alpha if item delete นั้น มากกว่า Cronbach Alpha รวม ก็คือมีค่า if item delete เนี่ยจุด 0.744 ซึ่งอัลฟารวมเนี่ยคือ 0.716 เพราะฉะนั้นถ้าจะตัดก็ตัดตัว Product 2 จะทำให้ค่าอัลฟารวมเพิ่มเป็น 0.744 คำถามครับคือว่า เราควรจะตัด Product 2 หรือไม่ ส่วนตัวตอบเลยว่าไม่ควรตัด เพราะว่ามันเกิน 0.7 อยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่า Product 2 นั้นมีค่าเป็น 0.8 0.9 แบบนี้อาจจะลังเลตัดได้ แต่ถ้าเกิดตัดแล้วมันเพิ่มมาเล็กน้อย เก็บเอาไว้ดีกว่า แสดงว่าคำถามที่เราถามมาเนี่ยมันมีความสำคัญอยู่แล้วอะเราอาจจะไม่อยากตัดมันทิ้งไปอะเราก็เก็บมันไว้ดีกว่านะครับ โอเค เพราะงั้นวันนี้ก็ฝากเรื่อง Cronbach Alpha หรือ Reliability ไว้เท่านี้นะครับ แล้วโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ